ตอนที่ 926 ชื่อตอนว่าสะโลหิต คำพูดของหลี่ชีเย่พลันทำให้สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตมีสีหน้าดูไม่เป็นมิตรขึ้นมา เนื่องจากความลับเรื่องนี้มีคนรู้น้อยมากๆ เวลานี้หลี่ชีเย่กลับพูดออกมาได้หน้าตาเฉย ในเวลานี้สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตต่างทำการพิเคราะห์พิจารณาหลี่ชีเย่ พวกนางต้องการสำรวจตัวของหลี่ชีเย่อีกครั้งหนึ่ง ในเวลานี้สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตทั้งสี่ไม่กล้าดูแคลนต่อหลี่ชีเย่อีกแล้ว สิ่งที่เจ้าหนูนี่รู้มามันช่างมากมายเหลือเกิน มากจนไม่อาจจินตนาการได้ เป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์จริงๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้น่ะ ความจริงพวกเจ้าอาจจะต้องพูดว่า ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตควรขอร้องต่อข้า เมื่อข้าได้เป็นบรรพบุรุษโลหิตแล้วข้าย่อมยินดีที่จะช่วยเหลือพวกเจ้า หลี่ชีเย่กล่าวเอ้อระเหยว่า แน่นอน คนอย่างข้าแม้จะเป็นผู้ใจบุญ แต่ต่อให้เป็นครอบครัวเดียวกันข้าก็ไม่สามารถช่วยเหลือโดยเปล่าข้าต้องคิดค่าจ้างนะ มิฉะนั้นแล้ว หากข้าช่วยคนอื่นโดยเปล่าข้ามีต้องวิ่งจนขาขวิดอย่างนั้นหรอ สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตทั้งสี่ต้องเงียบขรึมขึ้นมาอีกครั้ง เวลานี้พวกเขาต่างไม่ต้องการออกปากเพื่อทดสอบหลี่ชีเย่อีกแล้ว เนื่องจากข้างในนั้นเกี่ยวพันกับความลับบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้โดยง่าย สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตทั้งสี่นำพายอดฝีมือทั้งสี่สาย หามหลี่ชีเย่มุ่งหน้าไปยังสระโลหิต เนื่องจากวันนี้สำหรับดินแดนดั้งเดิมบรรพชนโลหิตแล้ว เป็นวันที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นวันนี้จะไม่สามารถพบเห็นคนนอกเลย เป็นวันที่ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตปิดสำนัก งดเว้นพิธีกรรมกราบไหว้ของบรรดาศิษย์เผ่าโลหิต สระโลหิตนับเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิต ตามตำนานเล่าลือกันว่า ท้องฟ้ารูปชามคว่ำคือกะโหลกศีรษะของประถมบรรพบุรุษโลหิต ขณะที่สระโลหิตคือทะเล โลหิตที่ปฐมบรรพบุรุษโลหิตทิ้งเอาไว้ให้ ซึ่งมีการซ่อนความลับเอาไว้ในนั้นมากมาย ความจริงแล้วพันล้านปีที่ผ่านมา เผ่าโลหิตโดยเฉพาะดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิต ต้องการได้สิ่งที่อยู่ในสระโลหิตมาโดยตลอด น่าเสียดายแม้ว่าจะมีศิษย์ของเผ่าโลหิตจำนวนมากที่มาผ่านการล้างกายา และพวกเขาก็ได้สิ่งของไปไม่น้อย แต่กลับไม่ได้สิ่งของที่อยู่ในตำนานนั้น สำหรับเผ่าโลหิตนั้น ทุกครั้งที่ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิต ได้จัดให้มีพิธีการล้างกายาพระราชทาน ศิษย์ของเผ่าโลหิตจำนวนมาก ล้วนแล้วแต่ยินดีเข้าร่วมพิธี โดยเฉพาะผู้บำเพ็ญตนเผ่าโลหิตที่มีชาติกำเนิดค่อนข้างต่ำ ยิ่งยินดีที่จะเข้าร่วมอย่างยิ่ง กล่าวสำหรับบรรดาผู้บำเพ็ญตนเผ่าโลหิตที่มีฐานะต่ำแล้ว หากสามารถได้รับพระราชทานจากท้องฟ้ารูปชามคว่ำแล้วยังผ่านพิธีล้างกายาได้อีกแล้วก็ต้องเรียกว่าสุดยอดมาก เพราะว่าศิษย์ที่ผ่านการรับพระราชทานและผ่านพิธีล้างกายา สามารถเลือกที่จะรั้งอยู่ที่ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิต หรือเข้าสังกัดเป็นศิษย์ในสายสำนักราชันเซียนของเผ่าโลหิตได้ บรรดาสายสำนักราชันเซียนเผ่าโลหิตขนาดใหญ่ก็ยินดีรับศิษย์เผ่าโลหิตเช่นนี้เสมอ เนื่องจากศิษย์เช่นนี้จะมีอนาคตที่ไร้ข้อจำกัดสำหรับผู้บำเพ็ญตนเผ่าโลหิตที่มีฐานะต่ำแล้ว การรับพระราชทานและพิธีล้างกายานับเป็นโอกาสอันดีของพวกเขา หากแม้นทำได้สำเร็จก็จะได้ทั้งตำแหน่งและลาภยศต่างๆ แน่นอนว่าดาวรุ่งบางคนก็เคยผ่านการรับพระราชทานและพิธีล้างกายามาก่อน เนื่องจากพวกเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองหลังจากผ่านพิธีพระราชทานและพิธีล้างกายาแล้ว ไม่เพียงแต่ได้รับของวิเศษที่สุดยอด ได้รับวาสนาที่สั่นสะเทือนฟ้า ขณะเดียวกันก็เป็นการบ่งชี้ว่าพวกเขาคือลูกรักของสวรรค์ จึงสามารถได้รับการยอมรับจากปฐมบรรพบุรุษโลหิต กล่าวสำหรับเผ่าโลหิตแล้ว สามารถได้รับการยอมรับด้านสายเลือดจากท้องฟ้ารูปชามคว่ำนับว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก เป็นการบ่งบอกว่าสายเลือดของคนผู้นี้มีความสูงส่งอย่างยิ่ง สถานที่ตั้งของศาลโลหิตนั้นมืดมิด มันคือพระราชวังโบราณในอดีต อีกทั้งเป็นที่ที่ทะมึนทึมทึบ บุคคลภายนอกยากที่จะเข้าถึงสถานที่แห่งนี้ได้ เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือ ลีชีเย่ถูกหามเข้าไปภายในพระราชวังแล้ว ปรากฏเป็นเสียงแก่ชราที่ดังออกมาจากที่มืดมิด ดูเหมือนเรื่องนี้จะอยู่เหนือความคาดหมายของเขาเป็นอย่างมาก ทุกครั้งที่มีพิธีล้างกายา ก็จะต้องมีระดับบรรพบุรุษของดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตแอบสังเกตการอยู่ เนื่องจากพวกเขาต้องการจะรู้ว่าศิษย์ที่ผ่านการล้างกายาจะมีคุณสมบัติเช่นใด สามารถได้รับโชควาสนาอย่างไร หากว่าเป็นศิษย์ที่ดี ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตก็จะเก็บศิษย์เช่นนี้เอาไว้บ่มฟักเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผู้ที่สามารถผ่านท้องฟ้ารูปชามคว่ำมามีเพียงแค่เผ่าโลหิตเท่านั้น ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพิธีล้างกายาที่ศาลโลหิตเลย กล่าวสำหรับดินแดนดั้งเดิมบรรพชนโลหิต กระทั่งเผ่าโลหิตแล้ว พิธีล้างกายาเป็นพิธีสำคัญเช่นนี้ ควรจะเป็นสิทธิ์ของเผ่าโลหิตเท่านั้น เวลานี้กลับมีเผ่าพันธุ์มนุษย์โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน แล้วจะไม่ให้บรรดาเหล่าบรรพบุรุษที่ทำหน้าที่อำนวยการพิธีการล้างกายา ต้องรู้สึกเหนือความคาดคิดได้อย่างไร เผ่าพันธุ์มนุษย์นี่น่ะ มันจะใช้ได้หรือ เสียงแก่ชราอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เขาอดรู้สึกสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ ใช่ว่าดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตและตำหนักของเผ่าโลหิตจะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ได้ ความจริงแล้วสำนักต่างๆมากมายของเผ่าโลหิต กระทั่งสายสำนักราชันเซียนก็มีสิทธิ์ที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ กระทั่งมีเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นผู้กุมอำนาจในสำนักบางแห่งอีกด้วย แต่ทว่าเรื่องของท้องฟ้ารูปชามคว่ำและสารโลหิตก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันคือกิจการภายในของเผ่าโลหิต การปรากฏตัวของเผ่าพันธุ์มนุษย์รู้สึกเป็นการเหนือความคาดคิดจนเกินไป เขาคือผู้ที่รอดชีวิตออกมาจากท้องฟ้ารูปชามคว่ำแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เขาบอกว่าได้รับพระราชทานจากปฐมบรรพบุรุษ สาวนภาคิมหันที่เป็นหนึ่งในสี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตกล่าว เรื่องนี้พูดแต่ปากไร้หลักฐาน เสียงของบรรพบุรุษอีกคนหนึ่งที่อยู่ในความมืดไต่ตรองนิดนึงแล้วกล่าวออกมาว่าลีชีเย่มองดูความมืดมิดที่อยู่รอบๆยิ้มออกมานิดนึงแล้วกล่าวว่าเห็นทีคราวนี้ไม่เหมือนทั่วๆไปจริงๆนะเนี่ยดินแดนดั้งเดิมบรรพชนโลหิตของพวกเจ้าถึงกับมีตาเฒ่าโผล่ออกมามากมายเช่นนี้ผู้เยาว์ห้ามทำกำเริบเสิบสานเสียงอีกเสียงหนึ่งดังออกมาจากที่มืดลีชีเย่มองดูความมืดมิดนั่นกล่าวว่าข้าไม่ได้กำเริบเสิบสานข้าเพียงแต่รู้สึกแปลกใจว่าคราวนี้มันมีอะไรแตกต่างไปจากที่เคยหรือเปล่าให้สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตควบคุมด้วยตนเองเวลานี้ยังมีตาเฒ่ามากมายมาอำนวยพิธีการล้างกายาด้วยตนเองเห็นท่าสระโลหิตของพวกเจ้าคงมีอะไรเปลี่ยนแปลงกล่าวพลางเดินตรงไปยังสระโลหิตสระโลหิตตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของพระราชวังโบราณมันมีขนาดไม่ใหญ่เป็นสระโบราณสระหนึ่งท่ามกลางพระราชวังที่มืดมิดเวลานี้สระโลหิตได้เปล่งประกายออกมาเป็นระยะระยะภายในสระโลหิตมีสิ่งที่คล้ายกับของเหลวไหลรินอยู่แต่ทว่าเมื่อมองดูอย่างละเอียดแล้วมันดูไม่เหมือนเป็นของเหลวดูไปแล้วมันคล้ายกับไฟที่กำลังไหลรินมากกว่าเป็นไฟที่คุชนที่เหมือนกับโลหิตความรู้สึกเช่นนี้พูดออกมามันก็ยากที่จะมีคนเชื่อไฟที่คุชนจะเป็นเหมือนกับของเหลวที่ไหลรินได้อย่างไร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไฟที่คุชนที่เหมือนกับเลือดสดๆนั้น สิ่งที่เหมือนกับไฟคล้ายเลือดที่ไหลรินอยู่ในสารโลหิตนั้นเป็นสิ่งที่ให้ความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนว่ามันพวยพุ่งออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของใต้พื้นดินอย่างนั้นหากจะกล่าวว่าพื้นปฐพีมีโลหิตเช่นนั้นแล้วสิ่งที่ไหลเรียนอยู่ตรงหน้าก็คือโลหิตแห่งปฐพีที่แตกต่างกันก็คือไฟโลหิตที่ไหลเรียนอยู่ภายในสารโลหิตเหมือนว่าเป็นการไหลรินแบบทวนมิติยามที่ไฟโลหิตเช่นนี้ไหลเรียนอยู่นั้นทันใดนั้นมันก็กลับกลายเป็นเหมือนกระจกบานหนึ่งหรือจะกล่าวให้ถูกต้องก็คือมันเหมือนเป็นประตูที่สามารถเชื่อมต่อไปยังโลกอีกโลกหนึ่งมากกว่าให้ความรู้สึกที่เป็นมายาว่ามันสามารถส่งผ่านไปยังอีกโลกหนึ่งได้อย่างนั้นที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะพวกเจ้าถึงได้ให้ความสำคัญขนาดนี้เมื่อหลี่ชีเย่ได้เห็นสารโลหิตนี้แล้วจึงพึมพำออกมาว่า ไฟโลหิตดั่งคันช่องมันคือนิมิตที่แตกต่างกันลือกันว่าเรื่องราวลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในอดีตเท่านั้น บรรดาบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดพลันรู้สึกอึ้ง เจ้าหนูคนนี้ดูเหมือนจะไม่มีสัมมาคารวะเอาเสียเลย ในเผ่าโลหิตแล้วไม่ว่าศิษย์ผู้นั้นจะเป็นเช่นใด กระทั่งเป็นดาวรุ่งที่พาลเกเรเมื่อมาอยู่เบื้องหน้าสระโลหิต อยู่ต่อหน้าเหล่าบรรพบุรุษล้วนแล้วแต่ให้ความเคารพอย่างยิ่ง แต่ทว่าเจ้าหนูคนนี้กลับไม่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำผู้เยาว์อย่าได้พูดพล่อยๆ เสียงทุ้มต่ำของบรรพบุรุษดังออกมาจากที่มืด เป็นเสียงที่แข็งแกร่งและทรงพลังอย่างยิ่ง นี่คือการกล่าวเตือนหลี่ชีเย่หลี่ชีเย่โบกมือเบาๆกล่าวว่า เอาล่ะ อย่ามาหลอกข้าเลย ข้าน่ะ เป็นคนที่เคยอ่านตำรามา แม้แต่สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตยังหลอกข้าไม่ได้เลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ข้าจำได้ว่ามีตำราโบราณเคยบันทึกเอาไว้ว่าสระโลหิตเคยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาครั้งหนึ่ง ไฟโลหิตเป็นเหมือนดั่งคันฉ่อง ครั้งกล่าวถึงตรงนี้แล้ว สายตาของหลี่ชีเย่มองไปยังที่ตัวของสี่สาวนภาบรรพบุรุษ กล่าวอย่างเนิบนาบว่า ในตำราโบราณได้มีการบันทึกเอาไว้ว่า ลือกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสระโลหิตมีส่วนเกี่ยวข้องกับสี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตที่อยู่ในตำนาน ตำราโบราณที่เจ้าอ่านยังบันทึกอะไรอีก ในขณะนี้ดวงตาทั้งสองของสาวนภาเหมันส่งประกายน่ากลัวออกมา จ้องมองหลี่ชีเย่อย่างน่าเกรงขาม ท่าทีไม่เป็นมิตรนัก ความจริงแล้วไม่เพียงแต่สาวนภาเหมันเท่านั้น สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตอีก3คนก็จ้องมองหลี่ชีเย่มาอย่างน่าเกรงขาม ย่อมไม่ต้องสงสัยเลยว่าครานั้นได้มาเกิดเรื่องราวอย่างนั้นจริงๆ ดูท่าสาวนภาบรรพบุรุษโลหิตทั้งสี่จะไวต่อความรู้สึกเรื่องนี้เหลือเกิน ไม่มีแล้วล่ะ มีการบันทึกเอาไว้เพียงเท่านี้ รายละเอียดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนั้นก็ไม่ได้มีการพูดถึงแม้แต่ตัวอักษรเดียว เห็นท่าปรัชญาเมธีที่เขียนบันทึกตำราโบราณเล่มนี้ ก็คงไม่รู้ถึงรายละเอียดของเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลี่ฉีเย่ยิ้ม พร้อมกับส่ายหน้าไปมา สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตจ้องมองหลี่ชีเย่อย่างน่าเกรงขาม ต้องการจับพิรุธบางอย่าง แต่ทว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่พบอะไรจึงต้องปล่อยไป และส่งเสียงหึแสดงความไม่พอใจออกมา เจ้าหนูคนนี้เป็นใคร ในเวลานี้ระดับบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดเอ่ยถามเสียงทุ้มต่ำออกมา ความจริงแล้วไม่มีใครสามารถตอบปัญหาข้อนี้ได้ สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตได้แต่นิ่งเงียบ เนื่องจากไม่มีใครรู้ว่าลีชีเย่เข้าไปในท้องฟ้ารูปชามคว่ำได้อย่างไร ลีชีเย่ส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่าข้าจะเป็นใครนั้นไม่สำคัญ ทุกคนว่าอย่างนั้นหรือไม่ เวลานี้สิ่งที่สำคัญก็คือข้าควรได้รับการชำระกายาใช่หรือไม่ เจ้าหนู เจ้ารู้หรือไม่ว่าสระนี่คือสระโลหิต ขณะที่เจ้า คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ บรรพบุรุษอีกคนอยู่ในความมืดกล่าวเตือนสติออกมา ฝ่ายตรงข้ามเองก็นับว่าไม่ได้ประสงค์ร้ายแต่อย่างใด และเป็นการเตือนว่าความคิดของหลี่ชีเย่นั้นไม่ถูกต้อง หลี่ชีเย่หัวเราะออกมากล่าวว่า ถ้าหากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้า ก็ไม่ได้มีคำสอนของบรรพชนที่ห้ามไม่ให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เข้าพิธีล้างกายากระมัง คำพูดของหลี่ชีเย่ได้ทำให้บรรดาบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดต้องนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง แต่หลังจากนั้นได้มีเสียงทุ้มต่ำของบรรพบุรุษดังขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีคำสอนบรรพบุรุษเช่นนี้ แต่ว่าหลักเกณฑ์ในการล้างกายาพวกเราดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตเป็นผู้กำหนดขึ้น ข้ารู้ หลี่ชีเย่กล่าวว่า แต่ว่าพวกเจ้าเคยนึกถึงความน่าจะเป็นอย่างหนึ่งหรือไม่ เพราะเหตุใดดินแดนดั้งเดิมบรรพชนโลหิตของพวกเจ้าที่ผ่านมาแล้วเป็นพันล้านปี ผ่านการพระราชทานมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ผ่านพิธีล้างกายามาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ทว่ากลับไม่เคยปรากฏบรรพบุรุษโลหิตเลยสักครั้ง ปฐมบรรพบุรุษของพวกเจ้าไม่ได้ถ่ายทอดสายเลือดของเขาให้กับศิษย์เผ่าโลหิตของพวกเจ้าหรือ บางทีพวกเจ้าอาจจะเป็นผลมาจากการที่ดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้าไม่ยอมรับเผ่าพันธุ์อื่นๆ เลยทำให้เป็นอย่างนี้ อย่าได้พูดจาบ้าๆบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดตวาดเสียงดังออกมา เมื่อได้ยินคำกล่าวของลีชีเย่ ลีชีเย่หัวเราะและส่ายหน้าเบาๆ พวกเจ้าไม่เคยได้ทดลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นเช่นนี้จริงหรือไม่ มีเพียงให้ผ่านพิธีล้างกายาไปแล้ว จึงสามารถรู้ว่าที่ข้าพูดมานั้นเป็นความจริงหรือไม่ พูดเช่นนี้ แสดงว่าเจ้ามั่นใจว่าเจ้าเองสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษโลหิตอย่างนั้นสิ เสียงน่าเกรงขามออกมาจากบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืด จากการที่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน เป็นการสร้างความสับสนให้กับความคิดที่ได้คาดหวังเอาไว้ล่วงหน้า พวกเขาเข้าใจว่าคราวนี้ท้องฟ้ารูปชามคว่ำจะต้องให้กำเนิดศิษย์เผ่าโลหิตที่ไม่เหมือนกับที่แล้วมา และจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานที่เป็นหนึ่งไม่มีสองลงมา ตอนที่ 927 ชื่อตอนว่า ตำนานปฐมบรรพบุรุษเผ่าโลหิต เวลานี้กลับกลายเป็นว่ามีเผ่าพันธุ์มนุษย์โผล่ขึ้นมา อย่างจับต้นชนปลายไม่ถูก ทั้งยังเป็นเจ้าหนูเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ยโส จนไร้ขอบเขตอีกด้วย สร้างความงุนงงให้กับบรรดาบรรพบุรุษของดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิต กับเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งที่ได้รับพระราชทานมา เป็นเรื่องที่อยู่เหนือความคาดคิดของพวกเขา ตามหลักการแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่สมควรได้รับพระราชทานจึงจะถูก แต่เวลานี้กลับเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งที่โผล่ออกมาในลักษณะเช่นนี้ หลี่ชีเย่หัวเราะกับคำกล่าวของบรรพบุรุษ และกล่าวว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น หากข้าได้เป็นบรรพบุรุษโลหิตแล้วก็ พวกเจ้าได้เตรียมรับเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งขึ้นเป็นบรรพบุรุษโลหิตเอาไว้แล้วหรือยัง คำพูดอันแหลมคมของหลี่ชีเย่พลันทำให้บรรดาเหล่าบรรพบุรุษที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับนิ่งเงียบขึ้นมาทันที เพราะคำพูดของหลี่ชีเย่ ได้ทิ่มเข้าหาพวกเขาโดยตรงและเป็นปัญหาที่คงอยู่ในเวลานี้พวกเขาได้มีการตระเตรียมความพร้อมแล้วหรือยังถ้าหากเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ขึ้นเป็นบรรพบุรุษโลหิตจริงๆพวกเขาจะเผชิญหน้ากับเผ่าโลหิตทั้งหมดได้อย่างไรปัญหาข้อนี้กระทั่งผู้ที่ผ่านเหตุการณ์มามากมายเช่นระดับบรรพบุรุษอย่างพวกเขาก็ต้องนิ่งเงียบขึ้นทันทีเนื่องจากพวกเขากระทั่งเผ่าโลหิตทั้งหมดก็ไม่เคยคิดว่าจะให้เผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งได้ขึ้นเป็นบรรพบุรุษโลหิตมาก่อนนี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เสียงทุ้มต่ำของบรรพบุรุษในความมืดดังออกมาสายเลือดของปฐมบรรพบุรุษจะถ่ายทอดให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งได้อย่างไรกันมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนหลี่ชีเย่ยิ้มอย่างเฉยเมยกล่าวว่าอย่างนั้นหรอพวกเจ้าไม่รู้สึกว่าความคิดของตัวเองที่คิดว่าต้องเป็นเช่นนั้นมันมากเกินไปหรือเปล่าพวกเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นตาเฒ่าที่มีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานมากไหนพวกเจ้าลองถามตัวเองสิว่าเผ่าโลหิตกำเนิดมาจากที่ใด นี่มันคำกล่าวไร้สาระเผ่าโลหิตของพวกเรากำเนิดมาจากที่ใดเป็นที่รู้กันทั่วหล้าเสียงทุ้มต่ำของบรรพบุรุษดังออกมา งั้นก็ดีพวกเราก็มาว่ากันหลี่ชีเย่กล่าวว่าเอาเป็นว่าตามที่พวกเจ้าพูดเอาไว้อย่างนั้นปฐมบรรพบุรุษของพวกเจ้ากำเนิดมาจากเลือดหยดหนึ่งของเซียนสุดท้ายได้ขยายพันธุ์เป็นเผ่าโลหิตทั้งหมดเอาล่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วใครเป็นคนคลอดพวกเจ้าออกมากันล่ะ คำถามของหลี่ชีเย่พลันทำให้บรรดาบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดถึงกับมองหน้ากันเลิ่กลั่กตำนานเกี่ยวกับปฐมบรรพบุรุษของพวกเขาต่างกันก็รู้ดีแต่ว่าใครเป็นผู้ให้กำเนิดพวกเขากันล่ะดูเหมือนว่าปัญหาข้อนี้ไม่เคยมีการสืบค้นหรือมีศึกษากันอย่างลึกซึ้งหลี่ชีเย่หัวเราะกล่าวว่าอาศัยกำเนิดเผ่าโลหิตจำนวนหลายฉบับที่ได้กล่าวเอาไว้สามารถดูออกว่าปฐมบรรพบุรุษของพวกเจ้าน่าจะต้องเป็นบุรุษเพศในเมื่อปฐมบรรพบุรุษของพวกเจ้าเป็นบุรุษเพศเช่นนี้ก็ควรจะมีสตรีเพศคนหนึ่งมาให้กำเนิดเผ่าพันธุ์โลหิตของพวกเจ้ากระมังคงไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเพราะปฐมบรรพบุรุษของพวกเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์โลหิตออกมาเองคำพูดเช่นนี้ทำให้บรรดาบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดถึงกับตกอยู่ในภาวะเงียบงันความจริงแล้วปัญหาข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นเผ่าโลหิตเองหรือว่าหมื่นเผ่าพันธุ์ในเก้าแดนก็ไม่ได้มีการบันทึกเป็นรายละเอียดเอาไว้และไม่เคยมีการถกเถียงปัญหาข้อนี้มาก่อนลีชีเย่ยังกล่าวอีกว่าหากพวกเราถอยไปอีกก้าวสมมุติว่าปฐมบรรพบุรุษของพระเจ้าเป็นผู้หญิงถ้าเช่นนั้นแล้วใครล่ะ คือบรรพบุรุษฝ่ายบิดาของพระเจ้าคำถามข้อนี้อย่าว่าแต่บรรดาบรรพบุรุษของดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตเลยเกรงว่ากระทั่งเผ่าโลหิตทั้งหมดก็คงไม่สามารถตอบปัญหาข้อนี้ของลีชีเย่ได้ท่ามกลางการนิ่งเงียบของเหล่าบรรพบุรุษลีชีเย่กล่าวอย่างเอ้อระเหยว่าไม่ว่าปฐมบรรพบุรุษเผ่าโลหิตจะเป็นบุรุษหรือสตรีสรุปก็คือปฐมบรรพบุรุษเผ่าโลหิตของพวกเจ้าจำเป็นต้องอาศัยอีกครึ่งหนึ่งถึงจะให้กำเนิดเผ่าโลหิตทั้งหมดของพวกเจ้า อย่างไรก็ตามเผ่าโลหิตของพวกเจ้ากลับไม่เคยนึกถึงว่าสายเลือดของพวกเจ้ายังคงมีสายเลือดอื่นอยู่อีกครึ่งหนึ่ง เจ้าพูดเช่นนี้เหมือนว่าเจ้ารู้อย่างนั้นแหละ เวลานี้สาวนภาศาสตร์จ้องมองและกล่าวต่อหลี่ชีเย่หลี่ชีเย่ยิ้มและกล่าวว่าคำถามข้อนี้เจ้าถามถูกคนแล้วล่ะข้าเคยอ่านตำราโบราณมาเล่มหนึ่งในนั้นได้กล่าวถึงตำนานเรื่องหนึ่งว่าข้างฝ่ายมารดาของเผ่าโลหิตของพวกเจ้าเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือจะกล่าวว่าเป็นหญิงสาวเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ขยายพันธุ์เผ่าโลหิตของพวกเจ้าพูดจาเหลวไหล เผ่ามนุษย์ไหนเลยจะถือกำเนิดก่อนเผ่าโลหิตได้บรรพบุรุษเผ่าโลหิตคนหนึ่งกล่าวปฏิเสธคำกล่าวของหลี่ชีเย่ทันทีหลี่ชีเย่ส่ายหน้ากล่าวว่าพูดไปพูดมาดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้ายังคงไม่ต้องการยอมรับความจริงเช่นนี้พวกเจ้าคิดว่าตัวเองได้ครอบครองความเป็นสายเลือดที่สูงส่งและบริสุทธิ์ที่สุดของปฐมบรรพบุรุษแต่กลับไม่ยอมรับบรรพบุรุษที่เป็นฝ่ายมารดาของตนนับว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหลและน่าขันจริงๆมันก็แค่เรื่องจินตนาการเท่านั้นเชื่อถือได้อย่างไร มีบรรพบุรุษคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางความมืดกล่าวพร้อมกับส่ายหน้าเบาๆจะเป็นเรื่องจริงก็ดีหรือเป็นเรื่องจินตนาการก็ช่าง ท้ายสุดแล้วพวกเจ้าก็ยังคงเลี่ยงที่จะตอบปัญหาข้อนี้อยู่ดี ยังคงไม่ยอมรับความจริงสายเลือดของพวกเจ้าไม่ใช่สายเลือดที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงหลี่ชีเย่กล่าวด้วยท่าทีเฉยเมยว่าหากจะถือเอาตำนานฉบับที่มีการแพร่หลายกันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับต้นกำเนิดเผ่าโลหิตจำนวน3ฉบับดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้ายึดถือฉบับที่มีความเป็นดั้งเดิมมากที่สุดงั้นเรามาพูดถึงตำนานอีก2ฉบับก็แล้วกันหลี่ชีเย่ไม่ได้จ้องมองไปยังบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดนั่นแต่จ้องมองไปที่สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตและกล่าวว่าตำนานทั้งสองต่างมีจุดเหมือนกันอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คืออีกครึ่งหนึ่งของปฐมบรรพบุรุษของพวกเจ้าหรือก็คือปฐมบรรพบุรุษฝ่ายที่เป็นมารดาของพวกเจ้าตำนานหนึ่งเห็นว่าปฐมบรรพบุรุษเผ่าโลหิตที่เป็นอ๋องได้แต่งงานกับหญิงสาวผู้หนึ่งในที่สุดได้แทนที่เผ่าพันธุ์ดั้งเดิมที่มีอยู่ขณะที่อีกตำนานหนึ่งก็เห็นว่าปฐมบรรพบุรุษของพระเจ้าได้มีการปฏิสัมพันธ์กับศพสาวแล้วจึงถือกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์โลหิตของพระเจ้าขึ้นมามีเพียงตำนานฉบับของพวกเจ้าที่เลี่ยงไม่ยอมกล่าวถึงปฐมบรรพบุรุษที่เป็นฝ่ายมารดาพวกเจ้าไม่รู้สึกว่ามันน่าคิดหรือแล้วอย่างไรต่อสาวนภาเหมันกล่าวอย่างน่าเกรงขามออกมาหลี่ชีเย่หัวเราะทีนึงกล่าวว่ามันทำให้ข้ามีแนวคิดขึ้นมาว่าบรรพบุรุษเผ่าโลหิตรุ่นดึกดำบรรพ์กว่านี้รู้เรื่องชาติกำเนิดของปฐมบรรพบุรุษฝ่ายมารดาดังนั้นจึงเลี่ยงที่จะเอ่ยถึงแม้ว่าพวกเจ้าในฐานะชนรุ่นหลังจะไม่รู้แต่ว่าบรรพบุรุษรุ่นดึกดำบรรพ์กว่าพวกเจ้ามีความเป็นไปได้ที่จะล่วงรู้ความลับในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าตำราโบราณจะได้เคยบันทึกเอาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสารโลหิตมีส่วนเกี่ยวพันกับพวกเจ้าครานั้นได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นผู้เยาว์เผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างข้าคงไม่อาจล่วงรู้ได้ ลีเชียกล่าวว่า แต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้ก็คือ พวกเจ้าได้ล่วงรู้ความลับที่เกี่ยวกับสายเลือดของตัวเองบางประการ หรือจะกล่าวว่าพวกเจ้าได้ล่วงรู้บางสิ่งบางอย่าง และทำให้มีการคาดเดาบางสิ่งขึ้นมา มิฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่พวกเจ้าจะสามารถก้าวข้ามพันธนาการด้านสายเลือดของตนเองไปได้ ข้อนี้น่าคิดละนะ ในใจของพวกเจ้าไม่กล้าปฏิเสธว่าเลือดในกายของพวกเจ้ามีสายเลือดอื่นอีกครึ่งหนึ่งที่ไหลเวียนอยู่ใช่หรือไม่ หรือก็คืออาจเป็นไปได้นั่นคือสายเลือดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และนี่ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งของปรากฏการณ์ประหลาดของสระโลหิต ที่ให้พวกเจ้าเป็นผู้คุมเผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นข้ามาด้วยตนเอง หรือบางทีอาจจะตรงกับที่พระเจ้าคาดการเอาไว้ แต่พระเจ้าไม่ต้องการไปยอมรับมันเท่านั้นเอง ความคิดจินตนาการนี้ไม่เลวเลยนี่ เจ้าหนุ่ม ในเวลานี้มีระดับบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืดกล่าวตัดบทลีชีเย่กล่าวอย่างจริงจังว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าเห็นด้วยฝ่ายเดียวเท่านั้น เป็นความคิดที่เพ้อเจ้อไร้ขอบเขตเท่านั้น เอาล่ะ พวกเราจะไม่พูดกันถึงเรื่องนี้แล้วลีชีเย่ก็ไม่ได้ถือสากล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นพวกเรามากลับเข้าสู่จุดเดิมดีกว่า ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้ากันที่นี่ พวกเรามาเปิดอกพูดกัน เวลานี้สมควรเป็นเวลาที่ข้าจะได้เข้าพิธีล้างกายาหรือไม่ บรรดาบรรพบุรุษต้องเข้าสู่สภาวะเงียบขรึมอีกครั้ง มันยังไม่เคยมีการปรากฏว่าให้เผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งเข้าพิธีล้างกายามาก่อน ซึ่งไม่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงต่อดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิต กระทั่งเผ่าโลหิตทั้งหมด คนอย่างข้าชอบที่จะพูดคำพูดที่ไม่น่าฟังเอาไว้ก่อน ถ้าหากพวกเจ้ายินดีให้ข้าเข้าพิธีล้างกายา ย่อมเป็นการดีต่อทุกฝ่าย แต่หากพวกเจ้าไม่ยอมรับก็เสียใจด้วย อย่างไรเสียข้าก็ต้องเข้าล้างกายาแน่นอน ลีเชียหัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่า สุดท้ายแล้วก็คือพวกเจ้า ที่ไม่ยอมรับบรรพบุรุษโลหิตเช่นข้าที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ แน่นอนข้าได้เตรียมพร้อมแล้ว ที่จะแตกหักกับพวกเจ้า พวกเจ้าได้เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง เตรียมพร้อมที่จะยอมรับบรรพบุรุษโลหิตหรือยัง มาคราวนี้หลี่ชีเย่ไม่ได้มีท่าทีล้อเล่น แต่มีท่าทียกตนข่มท่าน กล่าวสำหรับเขาแล้ว ไม่เหลือช่องว่างพอที่จะให้เจรจากันได้ วาจาสามหาวมาก บรรพบุรุษบางคนถึงกับส่งสายตาที่น่าเกรงขามออกมา เสมือนหนึ่งเป็นตะเกียงศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางความมืด นี่หาใช่วาจาสามหาว ลีชีเย่กล่าวตัดบทของเขา กล่าววาจาน่าเกรงขามออกมา ข้าเพียงแต่เล่าความจริงให้ฟังเรื่องหนึ่งเท่านั้น เพื่อให้พวกเจ้าได้เตรียมใจเอาไว้ หากข้าได้เป็นบรรพบุรุษโลหิตแล้วก็ เจ้าควรจะเข้าใจ สิ่งนี้คือการไม่ให้ความเคารพ หรือหากจะกล่าวให้มันน่าฟังสักนิด เมื่อถึงเวลานั้นแล้วมิใช่ข้าที่ต้องการดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้า แต่เป็นดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตที่ต้องการตัวข้า เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วหลี่เชี่ยกวาดตามองไปยังบรรดาบรรพบุรุษที่อยู่ในความมืด กล่าวว่าหากปราศจากบรรพบุรุษโลหิต พวกเจ้าคิดว่าดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้าจะยังคงได้ชื่อว่าเป็นดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตได้หรือไม่ ขอเพียงข้าตะเวนด้านนอกสักรอบ ข้าเชื่อว่าท่ามกลางเผ่าโลหิตต้องมีสำนักจำนวนมาก ยินดียกย่องให้ข้าเป็นบรรพบุรุษโลหิต ถ้าหากข้า ได้กลายเป็นบรรพบุรุษโลหิตของสิ่งจัดตั้งเพื่อการสืบทอดอื่น พวกเจ้าคิดว่าดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้าจะยังคงรักษาฐานะที่อยู่เหนือบรรดาเผ่าโลหิตได้อีกหรือไม่ หากพวกเจ้าต้องการบัญชาเผ่าโลหิต พวกเจ้าจะต้องมีบรรพบุรุษโลหิตอย่างข้า เวลานี้หลี่ชีเย่ไม่ได้หารือกับพวกเขาแล้ว เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเป็นบรรพบุรุษโลหิตได้อย่างนั้นหรือ ท่ามกลางความมืด บรรพบุรุษผู้หนึ่งพลันลุกขึ้นยืน ทันใดนั้นท่าทีที่น่ากลัวก็พรึงพร่าน เสมือนหนึ่งอ๋องเทพผู้หนึ่งได้ตื่นขึ้นมาอย่างนั้น คิดจะเล่นไม้แข็งอย่างนั้นหรอ หลี่เชียรีตาสองข้างลงทีหนึ่งกล่าวอย่างเนิบนาบว่า ข้าไม่สนใจหากจะมาไม้แข็ง แม้ว่าข้าจะไม่มีเรี่ยวแรงอะไร แต่ทว่าในฐานะที่เป็นบรรพบุรุษโลหิตของพวกเจ้า การจะทำลายพวกเจ้าหาใช่เป็นเรื่องยาก ไม่ เวลานี้สาวนภาศาสตร์ที่เป็นหนึ่งในสี่สาวบรรพบุรุษโลหิตส่ายหัวเบาๆและกล่าวว่า เหล่าบรรพบุรุษทั้งหลาย ให้เขาได้เข้าพิธีล้างกายา มันจะเหมาะสมหรือ เมื่อบรรพบุรุษได้ยินคำกล่าวจากสาวนภาศาสตร์แล้วก็รู้สึกลังเลขึ้นมา จะอย่างไรก็ตามสำหรับดินแดนดั้งเดิมบรรพบุรุษโลหิตแล้ว การให้เผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งเข้าพิธีล้างกายา เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ให้เขาได้ล้างกายา ในเวลานี้แม้แต่สาวนภาเหมันก็กล่าวอย่างจริงจังว่า เขาไม่แน่เสมอไปว่าจะต้องได้เป็นบรรพบุรุษโลหิต ในเมื่อเขาได้รับพระราชทานก็นับว่ามีวาสนา ข้าเห็นด้วย สาวนภาวสันต์ก็พยักหน้าและกล่าวว่า ให้เขาได้ล้างกายาจะเป็นอะไรไป พวกเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ในเมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งได้รับพระราชทานจากปฐมบรรพบุรุษ เช่นนั้นแล้วก็ให้พวกเราได้เห็นว่ามันเป็นสิ่งพระราชทานเช่นใด สาวนภาคิมหันจ้องมองดูหลี่ฉีเย่ สายตาของนางสอให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็น บรรดาระดับบรรพบุรุษที่อยู่ในเหตุการณ์ได้มีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างลับๆ ในที่สุดบรรพบุรุษผู้หนึ่งได้ออกปากว่า ตกลง ผู้เยาว์เจ้าก็เข้าล้างกายากันแล้วกัน ในเมื่อเจ้าได้รับพระราชทานมาถือเป็นโชควาสนาเหมือนกัน ส่วนจะได้โชควาสนาเช่นใดนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตาเจ้า ในเมื่อแม้แต่สี่สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตก็เห็นด้วยที่จะให้หลี่ชีเย่ได้เข้าพิธีล้างกายา บรรดาบรรพบุรุษทั้งหลายจึงไม่มีเหตุผลที่จะคัดค้าน ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาเองก็ต้องการจะรู้ว่าบุคคลภายนอกอย่างหลี่ชีเย่จะสามารถได้รับพระราชทานเช่นใดกันแน่ ในเวลานี้สาวนภาบรรพบุรุษโลหิตทั้งสี่จ้องมองไปยังหลี่ฉีเย่เนื่องจากพวกนางรู้อะไรมากกว่าบรรดาบรรพบุรุษเสียอีกซึ่งเป็นไปตามที่หลี่ฉีเย่ได้กล่าวเอาไว้ในใจของพวกนาง ได้คาดเดาอะไรบางอย่างอยู่